สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ ดรกรีน สำหรับวันนี้นะคะ เดียก็จะมาแนะนำนะคะ เป็นสินค้าของ Dr. Green อีกตามเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มากันเรื่องน้ำกันบ้างนะคะสำหรับใครที่มองหาเครื่องกรองน้ำนะคะ ราคาประหยัด ราคาไม่แพงนะคะ จับต้องง่ายนะคะ แนะนำว่าต้องเป็น KENT MAXX ตัวนี้นะคะ กรองได้อย่างสะอาดนะคะ กรองได้ถึง สี่ ขั้นตอนนะคะ ราคาเนี่ยประหยัดด้วยนะคะ ไม่แพงนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็มีตัว ยู วี นะคะในถังด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องกรองน้ำนะคะ ที่กรองได้อย่างสะอาดนะคะ แนะนำว่าต้องเป็น KENT MAXX ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะกรองได้ทั้งน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ หรือว่าน้ำประปาทั่วไปนะคะ ก็สามารถที่จะกรองกับเครื่องกรองน้ำตัวนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมที่จะทักเข้ามาสอบถามนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะรายละเอียดของตัวเครื่องนะคะ อย่างที่เดียได้บอกไปนะคะว่าเอ่อเป็นเครื่องกรองที่มี ยู วี ในตัวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับถังเก็บน้ำที่โปร่งใสนะคะ ถอดทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แล้วก็โครงสร้างเนี่ย เอ บี เอส Food Grade นะคะ ทำจากโครงสร้างที่ดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากนะคะสำหรับการที่กรองน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ยังช่วยรักษาความสะอาดอีกด้วยนะคะ เพราะว่าตัว ยู วี นะคะ อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ ก็จะมีเป็นตัวที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็ยังมีเป็นตัว ยู เอฟ ด้วยนะคะ สามารถที่จะกำจัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกซีดนะคะ แบคทีเรียนะคะ ที่มากับน้ำนะคะ ยู เอฟ เนี่ยแล้วก็จะช่วยพวกแบบขจัดกลิ่นสีนะคะ ที่มากับน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จุน้ำนะคะได้ถึง เจ็ด ลิตรนะคะ มีการทำให้น้ำบริสุทธิ์เนี่ยหกสิบ ลิตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะตั้งบนพื้นผิวเรียบก็ได้นะคะ หรือว่าแขวนไว้ที่ผนังห้องครัวก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เหมาะมากนะคะสำหรับใครที่มีพื้นที่ไม่มากนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีขนาดตัวที่ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะตัว KENT MAXX เนี่ยมีการควบคุมการทำงานนะคะด้วยคอมพิวเตอร์นะคะที่ชาญฉลาดนะคะ ไส้กรองเนี่ยก็ทำมาได้อย่างมีมาตรฐานนะคะทั้ง NSF แล้วก็ตัว ดับเบิลยู คิว เอ นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะในเรื่องของความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งอยากจะซื้อนะคะ สามารถที่จะสั่งได้นะคะ ผ่านทาง Doctor Green นะคะ ไอ ดี ไลน์ เนี่ยก็จะเป็น เอส ไอ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น นะคะ หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด นะคะ สอง สาม หก หก หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ